จำนวน ซาลาเปาก็ 36 ลูกนะครับ น้ำเขียว 36 ขวดนะครับ ขอให้รวยรวยรวยเงินเต็มโอ่งเต็มไหนะครับ สาธุ เพลงว่า
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา
เช้าวันนี้นะครับลุงจิมกับน้องโอสตอรี่นะครับ
ให้มา
มาขอพรนะฮะสักการะขอพรให้กับ
บรรล
FC แม่นกกทมนะครับ
ไม่ได้ล่ำเนี่ย
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น
เป็นซาลาเปา 36 ลูกน้ำเขียว 36ขวดนะครับ
สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกาบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
มันจบก่อน มันจบเร็วอยู่เด้อนะ
โอเคครับ ก็ขอให้คุณแม่นกนะครับ สมหวังนะครับ สมหวังนะครับ หวานคอแรงนะครับ หวานคอแรงเหมือนซาลาเปาไส้หวานนะครับ น้ำเขียวก็ เขียวเหนียวซับนะครับ สาธุสาธุ
สมหวังนะครับ